ไม่ได้พบเจอกันมาแสนนานสบายดีกันทุกคนนะคะ Very good นะ Very good ป่ะ Very good
เอาวัน
ค่ะ
เอาค่ะวันนี้ เปิดห้าง CENTRALCHIDLOM ค่ะ วันนี้ทั้งครอบครัวเลย
ใช่ค่ะ วันนี้ก็มาทั้งครอบครัวเลยนะคะ มาแสดงความยินดีนะคะสำหรับการเปิดตัวห้างใหม่นะคะ ของ CENTRALCHIDLOM จริงๆ ก็จะบอกว่าจะห้างใหม่ก็ไม่เชิงแต่จริงๆมันก็คือห้างใหม่เลยนะเปลี่ยนลุคเปลี่ยนโฉมไปใหม่ไปหมดเลยก็รู้สึกได้ว่ามีการมีการทำให้เรารู้สึกว่าเออเราก็รู้สึกว่าโลกเปลี่ยนไปเร็วมากๆนะคะ แล้วก็ครั้งนี้ที่ CENTRALCHIDLOM ก็เปลี่ยนไปทำให้เรารู้สึกว่าไม่ได้ละเราต้องเริ่มพัฒนาไปตามยุคตามสมัยอะไรอย่างเงี้ยรวมถึงก็เป็นโอกาสดีที่พาครอบครัวมาเที่ยวด้วย
เพราะมันเห็นอลังนะคะแม่
อะไรนะจ๊ะ
มันอลังการไหม
อลังการ
เข้ามาถึงก็อลังการตั้งแต่หน้าหน้าห้างเลยใช่ไหมครับ อลังการไหมครับ อลังการอลังการ very good เนาะจนลูก
Just like mom.
ใช่จน ลูกสาวรู้สึกว่าเหมือนอยู่ในโลกแห่งจินตนาการเลยจ้ะตอนนี้นะคะ
Just like mom.
อยากให้เชิญชวนหน่อยมาเดินมาเที่ยวกัน
โอเคค่ะ ก็เชิญชวนนะคะ ใครที่มาที่กรุงเทพนะคะ ก็แวะมาที่ห้าง CENTRALCHIDLOM จริงๆอ่ะให้มาอยู่เลยก็ได้นะคะ เพราะว่าทางห้างเนี่ยมีอะไรใหม่ ๆนะคะ มีเฟสใหม่ที่ให้ลองมาช้อปปิ้งให้ลองมาถ่ายรงถ่ายรูปนะคะ ถือว่าเป็นอีกประสบการณ์หนึ่งที่ห้ามพลาดเลยนะคะ ที่ CENTRALCHIDLOM ค่ะ ก็แสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ Do you want to say anything like invite people to come to CENTRALCHIDLOM อ่า
Uh, we invite you to a world-class experience. Come to Central uh, Chidlom.
ชิดลม
It's one of the flagship stores that they have. They have stores all over the country. Beautiful, beautiful stores, beautiful real estate. If you're coming from America, you gotta come here. You gotta check it out for sure.
นี่ เชิญชวนชาวต่างชาติมาด้วยอย่างนี้ค่ะ
อ่ะคุณแม่ค่ะวันนี้พาครอบครัวออกมาคอร่างของทางค่ะ เป็นยังไงคะตื่นตาตื่นคนไหม
เอาจริงๆนะ ไหนๆเขาเปิดตัวขนาดนี้แล้วอ่ะ เปลี่ยนเปลี่ยนลุคเปลี่ยนโฉมขนาดนี้เราก็อยากจะพาแบบครอบครัวมาเปิดหูเปิดตานะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องงามยามดีที่พาทั้งครอบครัวออกมาจากบ้านนะครับ มาเจอ CENTRALCHIDLOM ในในลุคใหม่ติดแกลมแบบนี้เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยว้าวใช่ไหมคะลูกสาวลูกสาวถึงกับว้าวเลยนะคะเหมือนแบบเฮ้ยนี่ที่ไหนนี่นี่ค่ะเปลี่ยนไปเลยนะคะ อยากให้ทุกคนลองมาสัมผัสด้วยตัวเองค่ะ
Okay.
ตอนเนี้ยตอนแรกตอนแรกง่วงง่วง ตอนแรกง่วงง่วงตอนนี้เริ่มตื่นแล้วไม่ได้ตื่นเต้นนะตื่น ตื่นจากตื่นตื่นตื่นตัวตอนนี้ตื่นตัว จะร้องเพลงแล้วร้องเพลงเหรอคะ
Her new single.
อ๋อ new single ก็ฝากติดตาม new single ของแอร่าด้วยนะคะ
Her new single. <laughs>
ขอบคุณ CENTRALCHIDLOM ที่เปิด โอกาส
They've both been very working very hard in the studio. New music.
พวกเราเริ่มที่จะทำเพลงในสตูดิโอกันเยอะอะไรเงี้ยก็ลูกสาวก็ดำเนินรอยตามตอนนี้ค่ะ
แสดงว่าแววมาเลยใช่ไหมคะคุณแม่
โอ้แววมาตั้งแต่อยู่ในท้องครับ
นี่ก็คือเป็นนักร้องแน่นอนแน่นอนนักร้องตลกทำดีๆแม่
เป็นนักร้อง เป็น อาคาบเกี่ยวนะ นักร้องหรือตลกนี่คาบเกี่ยวนะ
เออ
แต่น่าจะหนักไปทางนักร้อง เพราะว่าความสามารถทางด้านดนตรีเขาร้องเพลงเองได้ ตบมือเองได้ ตบมือซิตบมือ นี่ตบมือได้ Very good, very good see very good อ่า very good, very good.
เป็นไงคะพัฒนาการพัฒนาการของน้องเป็นยังไงบ้างตอนนี้
ก็พัฒนาเร็วนะคะ เรารู้สึกว่าภายในเวลาแค่แบบไม่กี่ปีสองปีเองนะเขาเขาเริ่มแบบรู้เรื่องเริ่มโตขึ้นแล้วก็ ดูว่าน่าดูว่าน่าจะเป็นแนวเป็นศิลปินได้
อันนี้กำลังเรียนรู้อะไรหลายๆอย่าง หรือว่า ชอบทำอะไรไหมช่วงนี้
ช่วงนี้เขาชอบร้องเพลง ชอบร้องเพลงชอบเต้นชอบเต้นแล้วก็ถ่ายรูปใช่ไหมถ่ายรูป เห็นไหมไม่ได้จะถ่ายรูปอะไรเงี้ยเป็นเด็กอารมณ์ดีค่ะ
แต่ว่าได้แววแม่ชัดเจน
ใช่ค่ะใช่ได้ได้แวว
เริ่มวางแผนอนาคต
ก็มีดูโรงเรียนไว้บ้างค่ะ ก็เหลืออีกแค่ประมาณอ่าช่วงนี้ก็คือเหมือนวางแผนอยากให้เขาได้ไปเปิดหูเปิด ตา
Baby, hang on.
ไปทำงานกับแม่ก่อน แล้วหลังจากนี้ก็ค่อยว่ากันเรื่องที่โรงที่เรียนอะไรอย่างนี้
โอเคขอบคุณ
ขอบคุณนะคะแล้ว thank you บ๊ายบาย
ขอบคุณครับ Love you guys. See you guys.